เขาขึ้นเวทีเมื่อไหร่ แฟนๆ จะกลายเป็นผีบ้า ส่วนเขาจะเป็น laflame ประกายไฟที่พร้อมจะจุดทุกอย่างให้ระเบิดเมื่อเขาเปิดฟลอร์คอนเสิร์ต และเขาคือแรปเปอร์ที่ชาวโลกต่างยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของวงการณชั่วโมงนี้ เพราะอะไรเราจะมาเล่ากันให้ฟังในช่วง Soul four Story Travis Scott เป็นศิลปินฮิปฮอปชื่อดังที่มีชื่อจริงชื่อแจ็คสเวเซอร์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่เมืองฮอสตัน ในรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่คลุกคลีอยู่กับวงการเพลงอยู่แล้ว โดยคุณพ่อของ Travis Scott นั้นเป็นนักดนตรีทำให้ Travis Scott ได้รับการปลูกฝังและซึมซับดนตรีอยู่ตั้งแต่เด็ก เขาใช้เวลาหลายต่อหลายปีกับการพยายามส่ง demo ไปยังค่ายเพลง หรือใครก็ได้ที่เกี่ยวข้อง และหวังว่าจะมีใครสักคนเห็นอีเมลของเขาบ้าง จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อหนึ่งในอีเมลที่เขาส่งให้กับแอนโทนีคิวฮอฟเฟอร์ sound engineer ของ Kanye West นำพาไปสู่การร่วมงานภายใต้โปรเจกต์รวมศิลปินของ Good Music ในเพลง Cool Summer อันเป็นจุดแจ้งเกิดของเขาอย่างเต็มตัว ตามมาด้วยการเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่าย Epic Records และการร่วมงาน production เบื้องหลังกับ Kanye West และยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมายที่พิสูจน์ว่าเขาคือม้ามืดตัวใหม่ของวงการตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันสิบ เป็นต้นมา ซึ่งก่อนที่จะประสบความสำเร็จกับอัลบั้ม Astro World ในปี สองพันสิบแปด อย่างที่พวกเรารู้กัน Astro World เป็นอัลบั้มที่เปลี่ยนแปลงและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเขาในฐานะศิลปิน ทั้งจากคอนเซปต์ที่แข็งแรง การเล่าเรื่องราวสิ่งต่างๆที่แทบไม่ต่างอะไรจากการมองเรื่องราวผ่านกล้อง kaleidoscope อันเป็นมุมมองสุดแสนจะซับซ้อนหลาย layer ทั้ง visual และดนตรี และอัลบั้มนี้นำพาเส้นทางดนตรีของเขาพุ่งไกลนำหน้าใครหลายคนเป็นล้านปีแสงของเด็กหนุ่มที่เริ่มทำดนตรีจากห้องนอนของเขา แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในไอคอนของโลกในตอนนี้ เขาคือผู้ที่ลบเส้นกั้นระหว่างดนตรี ศิลปะ และแฟชั่นได้สำเร็จ ซึ่งจุดเริ่มต้นทุกอย่างนั้นเกิดมาจากคุณแม่ ผ่านสื่อกลางกองนิตยสาร Vogue และ Architectural Digest ที่คุณแม่เขาอ่านเป็นประจำ คือสิ่งที่ทราวิสในสมัยเด็กมักหยิบมาพลิกอ่านเล่นอยู่เสมอ และเขาก็เล่าให้ฟังถึงคอลเลกชันกระเป๋าของคุณแม่เขาที่สะสมตั้งแต่โค้ชจนถึงหลุยส์วิตตอง โดยมีช่วงหนึ่ง เขาได้เล่าชีวิตวัยเด็กไว้อย่างน่าสนใจว่า ในทุกๆคริสต์มาสแม่ผมมักจะจับผมแต่งตัวในชุดของนูกิต้าหรือไม่ก็ Ralph Lauren Purple Label ส่วนผมก็แค่ตามน้ำไปเพราะแม่อยากให้ผมใส่อะไร ผมก็ใส่ และส่วนใหญ่ก็เป็นของแพงๆ ทั้งนั้น เราไม่ได้มีเงินมากมายอะไร แต่แม่ก็ทำงานอย่างหนักและทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้อะไรก็ตามในสิ่งที่พวกเราอยากได้ เรื่องราวที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ นอกจากที่จะทำให้แฟนๆ บ้าคลั่งด้วยเปลวเพลิงแห่งบทเพลงสุดล้ำเขาคือหนึ่งในศิลปินที่จุดประกายไฟแห่งโลกธุรกิจให้ลุกโชน เป็นเวลาหลายสิบปี ที่บรรดาคนดังต่างก็ใช้ชื่อเสียงของตนมาแปรเปลี่ยนเป็นรายได้ด้วยการเป็นกระบอกเสียงให้กับบริษัทห้างร้าน และนั่นก็ทำให้ตัวของ Travis Scott นั้นมีโอกาสได้ร่วมงาน collab กับแบรนด์ระดับโลกมากมาย และไปไกลกว่าโลกของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่างที่ศิลปินส่วนใหญ่เป็น เป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนมากกว่า แต่เขาร่วมงาน collab กับแบรนด์ใดๆ แบรนด์นั้นต้องไม่มายุ่งเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ branding ของเขา แต่ให้เป็นการร่วมงานแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนยกโลกความเป็น Travis Scott เข้าไปสิงสู่หรือพำนักในสินค้านั้นๆ มากกว่าที่จะมาเป็นการป่าวประกาศขายของเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป นั่นทำให้เขาก้าวไปอีกสู่จุดหนึ่งเช่นกันในโลกธุรกิจที่ดุเดือดเฉกเช่นทุกวันนี้